สิบสาม มกราคม สองห้าหกห้า ม สามสิบสาม ม สามสิบเก้า ม สี่สิบ เฉพาะกลุ่มนี้เงินเข้า สองพันห้าร้อย บาท ห้าพัน บาท หนึ่งหมื่น บาท ม สามสาม ม สามเก้า ม สี่สิบ เงินไม่เข้าทำแบบนี้ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี หกห้า คนละครึ่งเฟสสี่ เยียวยาอื่นๆ วันนี้ครับวันที่ 13 มกราคม สองห้าหกห้า นะฮะ ในวันนี้นะครับผมก็คือเรื่องสำคัญที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับม สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ นะครับ เฉพาะกลุ่มนี้เงินจะเข้านะฮะ สองพันห้าร้อย บาท ห้าพัน บาท หนึ่งหมื่น บาท กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่อยู่ใน ยี่สิบเก้า จังหวัดนะครับ กลุ่มเดิมเลยนะฮะ ที่ยังเงินไม่เข้า ในวันนี้เงินจะทยอยเข้ากันนะครับ ซึ่งคุณลองเช็คดูนะฮะ บัญชีที่คุณผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน เงินจะเข้าในบัญชีนั้น เพราะว่าวันนี้ตรงกับวันพฤหัสนะครับ ลองเช็คดูครับ ม สามสาม ได้ สองพันห้าร้อย บาท ถ้าได้ สอง เดือนก็ได้ ห้าพัน ม สามเก้า สี่ศูนย์ ได้ ห้าพัน บาท ถ้าได้ สอง เดือนก็ได้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ต่อมา ม สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ สำหรับใครที่ยังเงินไม่เข้าครับ สิ่งที่คุณต้องทำต่อจากนี้ด่วนเลยก็คือ ทำการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะครับ ไม่ว่าจะอยู่กลุ่มไหน กลุ่มใหม่หรือกลุ่มเก่านะครับ กลุ่ม ยี่สิบเก้า จังหวัด หรือกลุ่มคนทำงานกลางคืน ผมบอกเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเนี่ย เงินจะไม่เข้านะครับ และไม่ใช่การผูกพร้อมเพย์กับเบอร์โทรศัพท์นะครับ แบบนั้นเนี่ยจะไม่ได้ทำให้คุณได้เงินแต่อย่างใดนะ คุณจะต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะครับ ผูกพร้อมเพย์ กับ บัตรประชาชนนะฮะ โอเคนะ แล้วเงินคุณจะเข้าแน่นอนครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี หกห้า นะครับ ตอนนี้เนี่ยกระแสข่าวตอนนี้ก็บัตรสวัสดิการก็ ค่อยๆทยอยมาเรื่อยๆนะครับ แต่ยังไม่มีการอัปเดตอย่างเป็นทางการมากนะครับ ถ้าเกิดมีการอัปเดตเนี่ยผมจะรีบแจ้งนะครับ ก็อัปเดตให้ทุกวันนะครับ ยังพูดคุยเรื่องนี้อยู่ติดตามให้ตลอดนะครับ แต่วันนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้าครับ คนละครึ่งเฟสสี่นะฮะ ก็ติดตามวงเงินเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่มีอะไรคืบหน้าครับ เยียวยาอื่นๆก็ยังไม่มีนะฮะ ต้องดูว่าจะมีการเคอร์ฟิวไว้ ถ้าไม่มีก็ไม่มีเยียวยาอื่นนะครับ นี่คือข้อมูลที่นำมาฝากกันในวันที่ สิบสาม มกราคม สองห้าหกห้า ครับ ถ้าเกิดมีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมอีก ผมจะนำมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบก่อนใครเลยนะฮะ สำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ตามรับชมมาตลอดเลยนะฮะ รักษาสุขภาพมากๆ ดูแลตัวเองมากๆนะครับ สำหรับวันนี้เราต้องลากันไปก่อน แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ ขอบคุณทุกท่านจากหัวใจ สวัสดีครับ